โอเคครับผมก็กราบสวัสดีวัยรุ่นที่น่ารักด้วยละกันนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Farming Simulator นะครับ วันนี้มาอยู่กับเสี่ยเกมนะฮะนี่เลยครับ มาอยู่กับคุณน้อยเกมอีกเหมือนเดิมเช่นเคยนะฮะก็วันนี้ครับผมก็จะพาย้ายแมคโครครับผมไปขุดดินบนภูเขานะฮะ นี่ครับก็ย้ายไป ทางโหดๆสักหน่อยนะฮะไม่ได้วิ่งงานโหดๆหลายวันแล้วนะครับผมนี่เลยครับ นี่ก็จะเป็นรถเรานะทุกคนนะนี่ฮะก็จะเอาไปขนดินนะฮะเอาไป เทตรง ทางเข้าไซต์ก่อสร้างนะครับนี่เลย ก็มีเทรลเลอร์สองคันเดี๋ยวเราน่าจะเอาคัน เอส เจ็ดร้อย ไปนะทุกคน จะได้แรงๆสักหน่อยครับเป็นหางบันไดนะคันนี้เป็นฟูโซ่ครับกลัวคว่ำซะเหลือเกินนะฮะเดี๋ยวแทนเตี้ยไปดีกว่านะฮะเพราะว่าแมคโครเรามันเป็นรุ่นใหญ่นะครับนี่เลย เอส เค สองร้อยสิบนะฮะคันนี้เลยครับผม อ่ะโอเคเดี๋ยววันนี้จะฝากให้เสี่ยเกมนะครับขับแมคโครให้นะทุกคนนะ อ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มภารกิจกันเลยดีกว่าครับ โอ้สตาร์ทไปติด
นั่นโอ้โห
<laughs>
นึกว่าจะไม่ติดซะแล้วพี่
ใช่ครับมันอากาศมันเย็นเนี่ยแบบไม่ได้ขับหลายวัน โอ้นี่ครับผมเป็นไงครับ มือขับแมคโครเรานะฮะวันนี้น่าจะซิ่งหน้าดูเลยครับ
แน่นอนครับ
หางลงให้ครับอ่าปึ๊บนี่ฮะ
อ่าลงเลยพี่ลงเลย
เดี๋ยวต้องค้ำขึ้นนิดนึงนะรู้สึกว่า ลองลองลองเดินขึ้นดู ได้ไหม
เอ้ยเลี้ยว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 
เออขับไปไหนครับลูกพี่ อ่านั่นแหละครับ
เฮ้ย
อีโอ้โห
ง่ายอยู่พี่ขึ้นได้อยู่
ไม่ไม่มีการถ่วงนะครับผมรุ่นนี้นะดูดิ
โอ้โหระดับผมนี่
โอ้ลูกพี่ไม่ถ่วงบ้างเลยเหรอลูกพี่จะตกเทรลเลอร์แล้วนั่นน่ะ
เอ้ย เอ้ยไหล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 
เอาเลยครับผม วันนี้น่าจะมีคอนเทนต์ให้ดูแหละวันนี้นะ
เฮ้ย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 ไหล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 
ไหวไหมเนี่ย
เอา
ไหวเปล่าครับ
ไหวไหวไหว
อันนี้ยังไม่ได้เริ่มงานเลยครับผม
เออพี่
อ๋อ <laughs> ไว้ใจได้หรือเปล่าเนี่ยครับ
ไว้ใจได้พี่ไว้ใจได้เอ๊
โอ้เอาเดี๋ยวเดี๋ยวฝาก ขยับให้มันตรงๆหน่อยเด้อ
ได้ครับพี่ได้
นี่ครับ โอ้เกือบไม่รอดครับผม โอ้ใจหายแวบเลยนะฮะ แม่เล่นเอาซะตกใจเลยครับ
เออเป็น step พี่
เป็นสเต็ปเหรอ
มันเป็น step ใหม่ ของผมเองพี่ ไว้ใจผมได้
อ่าเอาละครับเอาละครับเอาละครับ
เอ้ย ทำไมมันเป็นทำไมมันร่วง
วันนี้วันนี้จะรอดหรือจะร่วงครับวันนี้
ทำไมมันร่วงแบบทำไมมันทำไมมันร่วงแบบนั้นนะพี่
ไม่รู้ครับโอ้อยู่น่าจะอยู่ที่คนขับครับ
ไม่เมื่อกี้มันเหมือนตกเนินอะไรสักอย่าง โอเคตรงแล้วพี่
ใช่เปล่า โอเคครับผม
เอ้ย
โอ้ชนหัวแล้วชนหัวแล้ว
เออ
อ่าโอเค อ่ะนี่เอาบันไดขึ้นแล้วทีนี้
เราเราขยับใหม่ขยับใหม่
<laughs> เสียววับเลยครับ อ่าได้ยังครับ ได้ไหม อ๋อยังครับยังไม่ได้ครับ
พยายาม
ยังไม่ได้ครับ อ๋อต้องให้แบบตรง
โอเคได้ละ
โอเคครับผม วางแขนเลยครับ อ่า นั่นแหละ สวยเลยครับ
วางแขนนิ่ง
ลงอีกครับ ลงอีก โอเค โอ้ เกือบไม่รอดครับผม
ๆเดี๋ยวแป๊บนึงพี่ผม follow me กัน
เกือบ เกือบไม่รอดครับวันนี้นะทุกคน
<laughs> เกือบตายตั้งแต่เกิดนะทุกคนนะ
แม่
แป๊บนึงนะครับ มาครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพลงมาจากไหนวะน่ะ
โอเคพี่ได้ละ
โอเคเนาะ
นะครับ
ไปครับผม
พร้อมครับพร้อม
ไป งานนี้ต้อง เอ เจ็ดร้อย เท่านั้น แล้วทำไมเราไม่เอาฟูโซมาวะ
เดี๋ยวมันคว่ำเลย ช่วงล่างมันดีกว่าฟูโซ
ใช่คันนี้คันนี้ไม่คว่ำนะ คันนี้แต่ว่าไม่มีเชือกรัด
โอ้มาแล้วเบาๆเบา
มาครับ โดนครับผม ลูกน้องนะฮะ ขับเสียพีทมาให้ครับ
มากันสามคนนะสองคนแบบนี้ไม่ใช่สามสอง
สามคนครับ
มา
มา มาสามคนกับลูกน้อง
มาสองกับวิญญาณอีกหนึ่งนะ
ฮะ อะไรนะ
มาสามมาสองคนกับวิญญาณอีกหนึ่ง
เอ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมเพิ่มเสียงเสียเกมก่อน รู้สึกว่าเสียงเสียเกมจะเบามากเลย
ตายตายตาย
อ่า โอเค มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
ไปครับไป
ไปไปไป เอสเจ็ดร้อยคันนี้บอกเลยนิ่มมาก นี่ครับ
หน้างานไกลไหมพี่ไปไกลไหม
ก็มัน มันไม่ไกลหรอก แต่ว่ามันขึ้นเขา
โอเคครับ
ทาง ทางจะโหดนิดนึงนะ
ได้ครับได้ ไม่รีบครับไม่รีบ ผมจะค่อยๆจิบโค้กแล้วขับรถไปยาวๆครับผม
อ่า จัดไปครับ เอ้ย
ลองสะกิดท้ายรถเทรลเลอร์ดีไหมพี่
ยกล้อไปแล้วครับ
เทรลเลอร์นี่สะกิดท้ายได้ไหมพี่
ฮะ
เทรลเลอร์สะกิดท้าย
อ่าอย่า อย่าดีกว่ามั้ง อ่า ไป ไปกันดีกว่าครับ ปึ๊บ
สัญญาจะหลุดไปนะเสียพี
ไหนอ่ะ มันอยู่ไหนละ อย่าชนก็พอ <laughs> ทางขึ้นอยู่ไหนวะ
ทางขึ้นอ้าว ตายแล้ว
ผมผมลืมดูทางขึ้น มันอยู่ฝั่งโน้นอ่ะ
นี่ไม่ใช่เหรอพี่
ฮะ
นี่เนี่ยไอเนินนี่ไม่ใช่เหรอ
ใช่เปล่ามันเป็นเป็นเป็นภูเขาฝั่งโน้นอ่ะ
ไอตรง
ทางขึ้นอยู่โน้นหรือเปล่าวะ
ฝั่งไหน ฝั่งซ้ายหรือขวาหน้าหรือหลัง
อ๋อนี่ไงนี่ไงขวามือนี่ มีทางข้ามไหมนี่
รับเลยพี่
ไม่มีว่ะ
รับเลย
มันลัดไม่ได้ลัดลัดไม่ได้ลัดไม่ได้ ลัดได้เปล่าวะ
ไปได้ไปได้
เดี๋ยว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 
แล้วผมถอยไม่ได้ไงเอทีซีถอยไม่ได้แล้วเนี่ย
ทำ ทำทางก่อนทำทางก่อน เอ้ยนี่ไง
เอาตายแล้ว
เปิดทางแล้วนี่ไง โอ้โหทางทางลง
เราผมถอยไม่ได้นะพี่
ทางลงไม่ค่อยจอยเท่าไหร่วะเกม
ไม่เป็นไรพี่
เออโอ้โหเอ้ย เอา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 
ไปครับไป
เนี่ยเดี๋ยวขึ้นไปบนเนี่ย ขึ้นไปบนเขา ดูทางขึ้นเดี๋ยวทางขึ้น อือโอ้โห
เทรลเลอร์ไหวไหมล่ะพี่แล้วเทรลเลอร์จะไหวไหมล่ะ
สบายครับ สบายสบาย
สบายจริงก็เปล่าพี่ทำไมความเร็วตก
สบายครับสบาย
เออ
มันหนักครับรถหนักธรรมดาครับยี่สิบเอ็ดตัน ดูสิบล้อจะจี้อย่างเดียวเลยสิบล้อนี่
สิบล้อแรงเกินนี่พี่
ดูทางดิครับโอ้โห
ไป
ทางมันเอียงเว้ย
ใช่พี่มัน เอียงเอียงหน่อยหน่อยเออล่วงแล้วนะ
อ๋อช่วงล่างดีครับทำช่วงล่างมาดีครับอู่อู่ช่างไม้นะนี่
ไม่เชื่อครับ
นี่ไงเห็นไหมเนี่ย อู่ช่างไม้ครับ โอ้โหโอ้โห
เอียงซ้ายเอียงขวาเลยทุกคนนะ
บอกเลยใครทำช่วงล่างอู่ช่างไม้นี่บอกเลยว่า จบแน่นอนครับผม
เออ
จบกิจการอ่ะบอกเลย
จริงครับ
เจ๊ง
เออจะโซนดากละ
ทางนี้ดีกว่าครับมาทางนี้ดีกว่า ทางมันก็อาจจะไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่ ดูดิแต่ละแต่ละคันมาคานกันมาดูดิ
รอพี่ไปก่อนเลย
อ๋อแน่ถ่ายรูปหรือเปล่า
ไม่ได้ถ่ายพี่กำลังจอดจิบโชก <laughs> จิบโชกจิบโค้กอยู่
จิบโชค ล่าสุด
รอรอพี่รอ ไปครับชิวๆครับผม
มันเป็นถนนที่ไม่เหมือนถนนนะครับ
อืมทำความเร็วครับ top speed ทำ top speed สักหน่อย เอ้ยเอ้ยจะชนดากจะตำดาก นึกว่าเสียพีทหลุดไปซะละ
ป้ายป้ายโอ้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 ย
เอาไหวไหมนะ เอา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 พี่ไหวไหม
สบายครับสบายสบาย สบายสบายครับสบายเดี๋ยวไปจอดรถฝั่งโน้นดีกว่านะฮะ อ่า นี่ครับเดี๋ยวขออนุญาตจอดเทรลเลอร์ไว้ตรงบริเวณนี้แล้วกันนะครับ มาเลยครับผมสำหรับท่านใดนะฮะที่ขับแมคโครครับ มารับแมคโครด่วนเลยครับ
ได้ครับได้
<laughs> เอาละ
เออผม
<laughs> ปีนขึ้นไปทำไมน่ะ
มาพี่ ผมยกเลิกบอทนะพี่พี่ยกเลิกไหม
อ่า ยกไม่ไม่พี่ยกเลิกไม่ได้
เคยพี่ยกเลิกอะ
โอเคครับ
ลองดูนะพี่
ได้แล้วได้แล้ว
ดินใช่ไหมพี่
ครับผมเอาดิน เดี๋ยวเราเราดูแมคโครก่อนว่าแมคโครจะขึ้นฝั่งไหนนะ นี่เกมเป็นไงรถรถเสือพีทพี่เท่ไหม
ได้อยู่
ดูลายดิ ดูดูลายดิเนี่ย อันนี้พี่เอา
ทำไมไม่โครมาขึ้นเนินไม่ไหวพี่
เอาไปทำใน Blender มา
เนินแค่นี้
มันต้องถ่วงแขนด้วย ทำเกมเกมเขี่ยทางขึ้นก่อนก็ได้นะ อย่าลืมกด X นะ เอ้ยนั่นแหละครับยืนตรงไหนยืนตรงนั้นไหม
กดแล้วพี่ผมกดแล้ว มาพี่ขุดเลยเดี๋ยวผมอยู่อยู่ตรงนี้
เอาจัดไปครับผมจัดไปครับ เอาตรงไหนครับ
อ่าอยู่ข้างๆนี่ พอแล้วพอแล้วพี่
โอเคเอาแล้วครับเทเลย
อ่าครับเรื่อยๆเรื่อย
มาครับโชว์ไฟหน่อย เดี๋ยวไปเอารถเสียเกมมาต่อคิวครับผม
ๆไปครับไปยาว
เอารถเสียเกมมาต่อคิวครับ
ๆเออ
อ๋อมีเพลงนี่หว่า
เขาขยันโชว์ไฟไงรถเขาอ่ะ
ใช่ครับมีไฟไง นี่ มีแต่รถทำเองนะนี่ไปเกม
handmade เลยเออ
ใช่ใช่งาน handmade <laughs>
ไปแล้ว handmade
เสียงเสียงนี่ก็เอาไปทำมาใหม่นะนี่ เสียงเนี่ย
ค่อยๆขุดไปครับผมไม่รีบไม่รีบ
วิ่งแม่เดี่ยวนะวันนี้ครับ
ได้ครับ
เดี๋ยวออกไปพร้อมกันดีกว่า นะฮะ
ไปพร้อมกันนะพี่ดีแล้วเออ สักครู่ขยับไมโครก่อนพี่
ได้เลยครับผม
อ่ะครับเราใช้สมาธิขับนิดหน่อยเองนะพี่
เป็นไงเป็นไงแมคโครพี่ ทำเองนะน่ะคันนั้นน่ะ
ได้อยู่ได้อยู่
<laughs>
ใกล้เต็มแล้วรถพี่ใกล้เต็มละ
อันนี้ใส่เยอะครับคันนี้
เฮ้ยหมุนเลยหมุนเลยหมุนเลย
ไปไหนครับไปไหนครับ ใจเย็นๆครับผม
อ่า
เต็มยังวันเนี่ย
มันจะมันจะเต็มแล้วพี่
พอไหม
ดินทะลุดำละ
ไปครับ
มาแล้วพี่ขยับรถผมหน่อย
ได้เลยครับผม
อ่ะครับ ค่อยๆขุดไปยาว
เดี๋ยวขยับเดี๋ยวขยับรถให้ครับผม นี่พระเอกครับผมอันนี้เป็นสามหกครับ คันนี้ไม่ได้แต่งนะคันนี้เดิมๆรถเดิมๆนี่ก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย
ๆเขาอวยรถเขาอีกแล้ว
ใช่ครับผมธรรมดาฮะ
เดิมๆตอน รุ่นรุ่นใหม่เขาเป็นไฟ แอล อี ดี นะพี่
อะ อันนี้ไม่อันนี้
รุ่นใหม่เขาเป็นไฟไฟ แอล อี ดี นะ
นี่ไง แอล อี ดี เหมือนกันนี่มาดูดิไฟแตกไง
ไม่ แอล อี ดี แบบใหม่พี่
ไม่อันจริงๆมันเป็นอันนี้แหละแต่ว่าเอาเอามาเปลี่ยนไงเอามาเปลี่ยน แอล อี ดี ออก
มาแล้ว พี่ไม่ใช้ แอล อี ดี เลยอะ
นะ
พี่ลองใช้ แอล อี ดี ดูสิพี่เครื่องฟรีสตาร์ทติดง่าย
อะไรวะอันนั้นมันโฟร์
เออ
ที ไม่ใช่เหรอ
น้ำมันน้ำมันไดเกียวพี่
<laughs> อันนั้นมันคนละอันนี้แหละ โอ้โห บ่อดินใหญ่มากครับผมตรงนี้นะ
นะครับไป มาครับ ขูดยาวๆวัยรุ่นรถเดิมนะทุกคนนะเดิมที่ไม่เดิมมากเท่าไหร่
นี่เดิมอยู่นั่นนี่ ไม่มีของแต่งเลย
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้เสร็จแล้ว ตกใจหมด ไปแล้วเออ
เอาไปแต่งเพิ่มสวยเลย
อืม เสร็จแล้วครับ
เต็มแล้วครับ ไม่ไม่ต้องบีบครับรถคุณนั่นแหละครับ <laughs>
อืม ไปครับไป
มาแล้วได้เวลาซิ่งแล้วครับ ไล่ลูกน้องเฝ้ารถนะฮะ พี่ๆออกลุยงานเองครับ
ซิ่งลงเขาครับซิ่งลงเขา ดูแหนบรถของผมนี่ โอเคไงดึงดังดึงดังเลยพี่
ใช่ครับแหนบแหนบเดิมครับผม
เฮ้ยเฮ้ยจะคว่ำเลยนี่ ให้พี่ไม้นำไปครับ อ่า ไป โอ้ย ตายแล้วรถโคตรอืดเลยรถหนักนะทุกคนนะ เอ้ย เออเออกระโดด
<laughs> คันหลังเหมือนจะรีบนะฮะคันหลัง
มันแหนบมันอ่อนเกินดิเอ้ยจะคว่ำไหม เอ้ย เอ้ยไปละเอ้ยเดี๋ยวค่อยๆเบาเบา จะลงถนนละจะลงถนนละ
ป้าป้าป้าถนนใหญ่แล้ว เดี๋ยวซัดยาวครับทีนี้ ป้าป้าอู้มาไม่เบาเลยนั่นน่ะโอ้โห
เออ
มายังไงวะน่ะมาไม่เบาเลย
รถแรงจัดเลยที่
ตายแล้ว
ท้องไม่ค่อยมีเท่าไหร่แต่ไหลไปครับรถคันนี้
แน่ใจหรือเปล่า
รถพี่ทำไมมันไวจังเลย
<laughs> โอ้โหดูครับมันต้องแบบ ความแรงนี่ต้องแต่เออต้องให้สมกับที่แต่งมา
พี่โมจากค่ะ พี่โมจากคันวิกเตอร์วะเนี่ยคันนั้นวะเนี่ย
ท่าไหน
คอกชนเนี่ยพี่
เอ่อไม่โอ้โอ้โอ้ ไม่ใช่ไม่ใช่คนละคัน
รถดูดเด้ง
โอ้
เด้ง
ยลอยลอย ซิ่งเกิน ไอ้คันคอกชนนั่นแรงจริงนะคันนั้นอ่ะ
เ
เบาครับเบาครับ เอ้ยเอ้ยเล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 ยหน้างานเลยหน้างาน
เลยเลย เลย เลยคู่เลยพี่
เดี๋ยว ใช่ครับถอยก่อนถอยก่อน แม่ซิ่งซิ่งจัดเลย
ตรงไหนเข้าตรงนี้อะถอยเข้าอ่ะ
ใช่ใช่ไม่ไม่เลี้ยวเลี้ยวเข้าไปเลยก็ได้
มันมีดิ มันมีดินกองอยู่ตรงนี้นี่
ไหน อ้าวชิบหายแล้วมันมาไงว่าดินอ่ะเดี๋ยวลบดินออกก่อน
ตายแล
เออ้
ว
ปั๊มอ่าหาไปแล้วเนี่ยเห็นไหม
ถอยเข้าหรือเอาหน้าเข้าพี่
เดินหน้าเข้าก็ได้เดี๋ยวไปกลับรถด้านใน
จัดไปครับ อ่า
หาไม่ค่อยดีนะตรงนี้นะ
เดี๋ยว เฮ้ย เข้าได้ว่ะ ไปแล้ว
เนี่ยทางไม่ดีอ่ะ เนี่ยเห็นไหมเกมเห็นตรงหัวมุมไหม ไอ้ตรงหลุมอ่ะตรงหลุมอ่ะเดี๋ยวเราไปเทไว้ตรง
ไหนพี่ โอเคครับโอ้โอ้ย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  โอ้โอ้ เดี๋ยวเรามาโคงเคงอย่างนี้ทุกคน เดี๋ยวหลบหลุมดิ เออ เออ หลุมอุกกาบาตปะเนี่ยพี่
นะ
หลุมอุกกาบาตวะนี่
ใช่ครับ อ่าเกมถมลงหลุมนั่นน่ะ
โอ้ตายแล้ว
<laughs>
ผมไม่เห็น
มองไม่เห็นจริงเหรอ
เดินหน้าเดินหน้าเดินหน้าบดไปอ่ะพี่ไปอ่ะ
อ่าแล้วเหมือนจะเจอจะมีคน
เออเออโอเค ถมหลุมเลยพี่
ใช่ครับถมหลุมถมหลุมนิดนึงเขาสั่งมาแค่นี้นะ
หรือว่าหลบ จัดไปครับจัดไป หน้างานแคบจัดอะทุกคน
แคบจริงครับ ไหนอ่ะ เกมถมตัวนี้ก็ได้ตรงที่เกมลงเมื่อกี้ดิ
โอเคครับ
<laughs>
ผมตั้งลำก่อน ตั้งลำมาแก้แค้นก่อนเอ้ย
เอาพอครับซับเลย
อีกหน่อยนึงอีกหน่อยนึง อืม อ่า โอเค
ไปครับไปครับเดินหน้าไปเลย เดินหน้าไปเลยครับ
ไป อุ๊ยผมใส่ดินเยอะเกินยังไม่หมดเลยเนี่ย โอเค โอ้ยหลุม
เอ้ยพุ่ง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 
โอ้ย รถแรงจัดเลยพี่
<laughs> โอ้โห
โอเคจอดตรงนี้นะพี่เนาะ
โอเคครับ
สเกิร์ตแตกก็บ้างนี่ตอน ไป
อ้าว ลงหลุมเหมือนกัน
พี่ไม้ก็ขยันลงหลุมอะ โอเค โอเคครับ
อ่า
ดับเครื่องสักหน่อยโชว์โชว์โชว์
โชว์ครับนี่ครับ ยกดำครับผม นี่เห็นไหม ที่จัดนะฮะอ่ะโอเคครับเรียบร้อยครับผมสำหรับภารกิจวันนี้นะทุกคน อ่าก็มาเล่นกับเสียเกมนะฮะคุณน้อยเกม เหมือนเดิมอีกเช่นเคยเอาเป็นว่าเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม
สวัสดีครับฟู